สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปมาอัปเดตนะครับสำหรับ Binance Live นะ ซึ่งแอดเนี่ยได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับ Binance Live ไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ เกี่ยวกับ Binance Live แล้วก็กิจกรรมเช็คอินแล้วก็รางวัลในการเข้าร่วมกิจกรรม Binance Live ต่างๆนะครับ และก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอต่อจากนี้ อยากให้ทุกท่านช่วยกันกด Subscribe และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวย้อนให้ดูใหม่นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าของ Binance นะฮะให้แตะที่คำว่า more นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาก็จะเจอในส่วนของ Gift and Camping นะครับ ก็จะมีในส่วนหัวข้อของ Binance Live นะครับ ตรงนี้นะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ การเข้าร่วมกิจกรรมก็ไม่ยากนะฮะ ให้มาที่คำว่า follow จากนั้นนะครับจะเห็นตรงตัวเล็กๆเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ เขียนว่า limited bonus ให้แตะเข้าไปได้เลยครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะ นั่นก็คือด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นแต้ม My Activity Point ของเรานะครับ ซึ่งแอดเนี่ยก็ทำการล็อกอินกิจกรรมเก็บสะสม แล้วก็ทำกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ในส่วนของ point ตรงนี้นะ ก็เลยมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ผนวกกับการมีอัปเดตใหม่เข้ามานะทำให้แต้มนี้เนี่ยมันใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยการจะใช้แต้มก็คือมีแค่สุ่มรางวัล ก็จะเป็น BlockBoy แล้วก็โบนัสเหรียญ บี ยู เอส ดี นะเป็น Gift Voucher นะ ตอนนี้เขามีอัปเดตใหม่นะครับ ค่อนข้างจะแจ่มไปเลยนะฮะ นั่นก็คือไปดู Spinning Wheel ก่อนนะครับ ในส่วนของ Spinning Wheel ก็ยังคล้ายๆกับเวอร์ชันเก่านะฮะ นั่นก็คือจะมีการได้ Voucher แล้วก็มี Live Gift รวมถึง Bridge Box นะ อันนี้ก็เป็นรางวัลค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับ ซึ่ง Bridge Box เนี่ยในกล่องก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญต่างๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ no prize ด้วยนะ นั่นก็คือไม่ได้รับรางวัลนะครับ ตรงนี้นะ จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ สามารถไปดูใน View Reward List ได้นะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ เขาก็จะมีตั้งแต่ Block Boy นะครับ ในระดับต่างๆ แล้วก็มีในส่วนของ บี ยู เอส ดี Voucher นะ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บี ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่สูงสุดนั่นก็คือ เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บี ยู เอส ดี ในส่วนของด้านล่างนะครับก็มี เอ็น เอฟ ที Mystery Box นะครับ แล้วก็มีถึงของขวัญไว้ส่งในไลฟ์นั่นก็คือ Lollipop แล้วก็ Flower นะครับ ของรางวัลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูในส่วนของหัวข้อต่อไปนะครับ Redeem Shop นะครับ ตรงนี้เป็นการอัปเดตใหม่ที่เข้ามาของทาง Binance Live นะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะครับ มาในส่วนของ Voucher Gift ตรงนี้จะเป็นการแลกซื้อ Block Boy นะครับ โดยใช้ Point ของเราในการแลกนะ หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกอยู่นะว่ามีคนแลกไปเท่าไหร่นะครับนะมี Block Boy ทั้งหมด สี่ แบบนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของ Bridge Box นะครับ ตรงนี้ก็สามารถแลกได้เลยนะ คุณไม่ต้องไปสุ่มลุ้นโชคในวงล้อนะครับ Spinning นะ ก็สามารถที่จะใช้ Point สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยแลกได้เลยนะครับ ในหัวข้อต่อไปนั่นก็คือ บี ยู เอส ดี Cash Voucher นะครับ ตรงนี้คุณสามารถแลกได้เลยนะ โดยไม่ต้องไปเสี่ยงหมุน Spinning มีโอกาสที่จะไม่ได้รับนะครับ อันนี้คุณสามารถแลกแล้วก็รับได้ทันทีชัวร์ๆเลยนะ ถ้า Point ของคุณนั้นมีถึงนะครับ ก็จะมีตามนี้นะ มีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ นั่นก็คือ สิบ บี ยู เอส ดี Cash Voucher นะครับ อันนี้ก็จะจำกัดนะ สิบ ใบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ศูนย์จุดหนึ่ง บี ยู เอส ดี Cash Voucher อันนี้ก็จำกัด หนึ่งพัน นะ ใช้แต้มแลก หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย บี ยู เอส ดี Saving Trail นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นบัตรส่วนลดนะ อันนี้จะไม่ใช่เป็นเหรียญ บี ยู เอส ดี ที่เราจะได้มานะ จะเป็นเหมือนเหรียญส่วนลดนะ เพราะว่าใช้จำนวน point น้อยในการแลกนะครับ แต่ได้ บี ยู เอส ดี มา หนึ่งร้อย เลยนะ ถ้าใครทราบว่านำไปใช้ส่วนไหนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะ แต่คิดว่าน่าจะใช้ในการลดค่าธรรมเนียมนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของค่าธรรมเนียมในการเทรดต่างๆนะ ก็สามารถใช้ตรงนี้มาเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนแลกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะก็คือ ห้า บี ยู เอส ดี Cash Voucher อันนี้ใช้ สามพัน point ในการแลกนะครับ ก็จะได้ประมาณ ห้า บี ยู เอส ดี หรือตีเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะ ราวๆนี้นะครับ สามพัน point แลกได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแลกให้ดูกันนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมันมีแบบใหม่เข้ามาให้เราเข้าร่วมเพิ่มขึ้นนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะ งั้นเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวจะมาแลกรางวัลให้ดูนะ มาดูในส่วนของการล็อกอินประจำวันนะครับ ตรงนี้นะ คุณก็สามารถที่จะแตะที่ today นะครับคำว่า today คุณก็จะได้รับแต้มประจำวันนะ ซึ่งจะล็อกอินทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นรางวัลพิเศษด้วยนะ ซึ่งแอดก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นรางวัลอะไรนะ เพราะว่า Binance เพิ่งอัปเดตเข้ามานะฮะ ต่อไปเป็นกิจกรรม ตรงนี้จะมีในส่วนของหัวข้อทั้งสองนะครับ จะมีทั้ง Daily แล้วก็มี Time Limited ซึ่งอันเนี้ย Time Limited ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมเฉพาะในการเข้าร่วมนะ แล้วก็ทำ Daily Activity ไปก่อนนะครับ มาดูหัวข้อแรกเลยนะครับ ตั้งแต่หัวข้อที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ Watch Live for ห้า minutes ถึง สิบห้า minutes นั่นก็คือเข้าดูไลฟ์สด ห้า นาที ไปจนถึง สิบห้า นาที คุณก็จะได้ point มาทั้งหมด ยี่สิบ point ต่อไปหัวข้อที่ สี่ การแชร์ spinning นะครับ นั่นก็คือไปแชร์ในส่วนของกงล้อนะครับ ให้เราเข้าไปที่ spinning wheel นะฮะ จากนั้นจะเห็นเมนูขวาบนสุดนะ เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมๆและมีลูกศรนั่นคือสัญลักษณ์ของการแชร์นะครับ ให้แตะเข้าไป จากนั้นคุณก็สามารถที่จะแชร์ image นะครับ แล้วก็ cancel ออกมาได้นะ แล้วก็ปิดไปนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับแต้ม หัวข้อต่อไปนะครับ แชร์ a live post นะครับ คุณก็เข้าไปแชร์ในไลฟ์นะ อันนี้อยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาเนาะ ก็คือเราต้องเข้าไปในดูวิดีโอไลฟ์นะครับ แล้วเราก็กดแชร์เข้าไปนะ อันนี้กดรับได้เลยนะ โอเค ต่อไปก็เป็นการ copy link นะครับ นั่นก็คือแชร์ copy link นะ เราก็ให้เข้าไปที่ไลฟ์สดก็ได้นะครับ กด go เข้าไปนะ จากนั้นนะครับ แตะที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าแชร์ แล้วก็นี่นะครับคำว่าแชร์ลิงก์นะ แตะเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นกดออกมานะครับ แล้วก็รวมถึงแชร์ image ด้วยนะ ทีเดียวเลยนะครับ ทำทีเดียวสองอย่างนะ จากนั้นนะครับ แล้วก็ปิดไป ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะย่อลิงก์ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บคะแนนในส่วนของหัวข้อที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ ก็คือการเข้าชมไลฟ์สดนะ ตรงนี้เราสามารถเก็บเวลาได้นะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าไลฟ์ไว้ตลอดนะครับ กดเก็บได้เลยสำหรับการแชร์นะฮะ มาในส่วนต่อไปนะครับ การ watch replay ตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับ นั่นก็คือไปดูคลิปย้อนหลังนะ เราก็สามารถกด go เข้าไปเพื่อไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ถ้าติดหน้านี้อยู่ก็สามารถที่จะกด confirm เพื่อที่ย้ายไปดูหน้า replay ย้อนหลังนะ คลิปย้อนหลังได้นะครับ ตรงนี้เราก็จำเป็นต้องดูให้ถึง สิบห้า นาทีโดยเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะ จากนั้นก็ปิดนะครับ แล้วเราก็จะสามารถที่จะรับ point ตรงนี้ได้นะฮะ ต่อไปมาดูในส่วนของ send voucher gift นะครับ อันนี้เราจำเป็นต้องไปส่งของขวัญให้เพื่อนๆนะ ซึ่งใครมีของขวัญก็สามารถจะไปส่งได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของหัวข้อต่อไปนั่นก็คือการ send ห้า voucher gift ก็คือส่งของขวัญทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ คุณก็จะได้ไปทั้งหมด สิบ point นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าใครอยากเก็บของขวัญไว้ ซึ่งแอดก็ไม่ค่อยได้ส่งนะครับ เพราะว่าของขวัญค่อนข้างหายากนะ สองหัวข้อนี้ก็อาจจะทำได้ยากนะครับ ก็สามารถที่จะข้ามไปได้นะ ต่อไป เป็นการ subscribe to live นะครับ นั่นก็คือการติดตามไลฟ์ที่กำลังจะมาถึงนะ วิธีถ้ากด go เข้าไปเนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับ วิธีการทำกิจกรรมนี้นั่นก็คือไปที่ follow จากนั้นนะครับ จะเห็นคำว่า live activity ไหมครับ ก็จะมีในส่วนของหัวข้อไลฟ์ต่างๆนะ ซึ่งให้เราสังเกตตรงมุมซ้ายบนในกรอบของรูปภาพไลฟ์นะครับ หาคำว่า preview นะ ให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นแตะที่ปุ่ม add remember นะครับ เพื่อที่จะติดตาม subscribe ก่อนที่จะมีการไลฟ์นะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำในส่วนของภารกิจ subscribe to live ได้แล้วนะครับ นะรับรางวัลได้เลย ต่อไปเป็นการ follow สาม user นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ เข้าไปที่ไลฟ์สด แล้วก็กด follow เพื่อนๆที่อยู่ในแชทนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะ สมมติคนนี้นะครับ นาย โอ ศูนย์ นะครับ แล้วก็กด follow ไป หนึ่ง คนนะครับ แล้วก็กดไปให้ครบ สาม คนนะครับ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ย่อลงมาดู ทีนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ นะ กดรับคะแนนได้เลย แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็คือการคอมเมนต์ สาม ครั้งนะครับ ก็เข้าไปที่ไลฟ์สดครับ จากนั้นก็พิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ ก็จะพิมพ์จุดไปนะครับ สาม ครั้ง แบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการชมไลฟ์สด แล้วก็ชมรีเพย์ย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวแอดจะไปทำให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะมาดูการแลก Redeem Shop แล้วก็จะ Spinning ให้ดูสัก ห้า ครั้งนะครับ ว่าจะได้รางวัลดีไหมนะ แล้วก็จะมา Redeem Shop ใช้แต้ม Point ในการแลกตั๋ว บี เอส ดี ให้ดูกันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงของการ Spinning นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้ของรางวัลดีๆไหม ก็จะสปินทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ไปไปลุ้นกันนะฮะอ่า ได้ flower มานะครับ ครั้งที่หนึ่ง ต่อเลยครับ บล็อกบอยครับ อ่า รอสักครู่หนึ่งนะ กดเร็วไปหน่อยนะ โอเค บล็อกบอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาโอเค เค ต่อครับ ไป ครบห้าครั้งนะครับ หมุนอีกหนึ่งครั้งแถมให้ เริ่มติดใจนะฮะ โอเค อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ Like Gift นะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองแลก Redeem กันดูนะครับ อ่ะ อันนี้เหลืออีกสองกล่องแล้วนะ เดี๋ยวแอดจะรับ เอ็น เอฟ ที Mystery Box นะครับ หนึ่งกล่อง ปึ๊บ หาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลืออีกกล่องเดียวแล้วนะ สำหรับใครที่มีแต้มนะครับ ก็ให้รีบไปแลกนะ มาดูใน Voucher กันบ้างนะครับ Voucher ตอนนี้ สิบ บี ยู เอส ดี นะครับ น่าจะคุ้มที่สุดนะ เพราะใช้ สองพันแปดร้อย นะครับ มีจำนวนเหลืออีก ห้า ใบนะครับ สำหรับคูปอง แล้วก็ หนึ่งร้อย บี ยู เอส ดี Saving อันนี้ก็เหลือเยอะนะ เดี๋ยวเราจะมาแลกเป็น สิบ บี ยู เอส ดี Voucher กันนะครับ ขึ้นว่า Error นะ เดี๋ยวลองกดใหม่นะครับ เหมือนจะมีปัญหานะครับ แลกไม่ได้นะ เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่ ได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ งั้นเดี๋ยว แอดไปแลกเป็น เอ็น เอฟ ที Mystery Box ให้หมดเลยละกันนะครับ เหลือกล่องสุดท้ายนะ แลกไปเลยละกันนะครับ เพราะว่า บี ยู เอส ดี แลกเหมือนจะมีปัญหาอยู่นะครับ ไป โอเคนะครับ ได้มาสองกล่องนะฮะ ทีนี้เราจะเช็คของรางวัลได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวแอดต้องขอหาสักครู่หนึ่งนะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.
Twenty minutes later.
ก็สรุปยังหาไม่เจอนะครับว่ากล่อง เอ็น เอฟ ที Mystery Box นี้มันไปอยู่ที่ไหนนะฮะ ถ้ายังไงใครที่เคยแลกแล้วก็รู้ก็รบกวนนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ แอดหาไม่เจอจริงๆนะครับ ใน My เอ็น เอฟ ที ก็ไม่เจอนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมอัปเดต Binance Live ที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แอดก็จะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเข้าร่วมกิจกรรม Binance Live ทุกท่านนะ แล้วก็ขอให้โชคดีได้ของรางวัลดีๆกันด้วยนะครับ สวัสดี Money All Day ทุกท่านครับ